ว้าว วันนี้ครับรถเต็มบ้านเลยเนาะ อันนี้ข้างๆ บ้านเราครับ บ้านของหลาน แต่งงานหลานครับ วันนี้เลยรถล้นเข้ามาใน ให้เอามาจอดที่บ้านของพวกเราครับ นี่ครับพี่น้อง เราเข้าไปในงานร่วมงานพิธีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ครับไปชมบรรยากาศที่ลานของพวกเราครับวันนี้ เมื่อกี้ออกไปแล้วครับคันหนึ่งเนาะ ก็เปิดซื้อไม้วันนี้เป็นวันแรกครับ แต่ว่ายังไม่มีไม้มาแล้วครับ เพราะว่าเพิ่งบอกข่าวไปช่วงเช้า น่าจะเป็นบ่ายๆ ครับ ไม้น่าจะเข้ามาครับผมเนาะ
ก็ตอนนี้พิธีการในภาคเช้านะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้กำลังส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เรือนหอนะครับ ฉะนั้นในโอกาสนี้ก็จะเป็นการรับประทานอาหารนะครับ ตามอัธยาศัยไปก่อนนะครับ
มาดูไม้ของเราที่เหลืออยู่ด้านล่างครับ นี่ผู้จัดการอยู่คนเดียว ผู้จัดการ ก้มทำอะไรนะ ฮะ ได้นอนไหมเมื่อคืนนี่ ฮะ ไม่ตาแดงแท้ เชื่อมที่ไหน โอ้ ตายแล้วเนาะ ให้ซ่อมรถวันเดียวกับตาแดงครับพี่น้อง กินขนมเหมือนเด็กน้อยเลยนี่ ให้ไปเมืองจะได้หล่อๆ ไหมนี่ พออยู่บ้านนอกก็เป็นอย่างนี้แล้วนี่ มึงคิดจะทำยังไง อ่ะ ออกความเห็นมาดิ ถอดเลยเนาะ
เป็นขั้นตอนเราอะไรอยู่เราเซ็นเซอร์หน้าด่านแล้วปะ
ฮะ
มันต้องยกแผงเกียร์นะ ฟังมาไหน
ใครบอก
เอ้า ทำไมนั่นลูกออกเกียร์ได้ไง รื้อล้างยินหมดแล้วนะ
แล้วช่างว่างไหมล่ะ
รัดฟอนมือแต่ไล่น้ำมัน ระบบน้ำมัน ไล่สาย
ก็เป็นอะไร
สายเหรอ
สายอะไร
ไอ้ที่มันปั๊มแล้วก็สายรูคือนาที
อ๋อ เราไม่รู้เละไปเลยไหม
คุยสาย
อันนี้คิดยังไงนี่ คิดว่ายังไงนี่ พี่คิดจะว่าไง จะทำไหม ทำได้ไหม
ไม่ได้เว้ย แต่มาแล้ว นอนลูกปืนในเลี้ยง
ลูกปืนอะไร
ติ๊ง ติ๊ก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  ลูกปืนฮะ
เอาเข้าศูนย์ไหม ศูนย์กับแพงโพดเนาะ เดี๋ยวลองถามเพื่อนดูก่อนว่าอู่ไหนเขาทำดี เดี๋ยวค่อยเอาไปทำก็ได้เนาะ ใช่ไหม นี่ครับ ยกล้อขึ้นแล้วบอกว่าทำไม่ได้ครับพี่น้อง ผู้จัดการผม มันเอาขึ้นไปทำไมไม่รู้ครับ ดู
ตั้งลำเร็วอันดีเดียว
ฮะ
ตั้งลำเร็วอันดีส่งคนงานเนาะ
เอา ทำไงงานเยอะเนาะ มึงมาอยู่แล้วกูจะทำยังไง ลองคิดดู ลองคิดดูดิ ใช่ไหม
เรียวหน้าเดิมยังโก้เลย
เดี๋ยวจะเอาเข้าอู่แล้วเสียเอาเสร็จไป เดี๋ยวให้ไปวิ่งเงาะรอบนี้แหละ รอบปีหน้าไม่ให้ไปแล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ย เดี๋ยวหางานได้ทำดีๆ หน่อย พี่จิมไปเอาวิ่งไข่วิ่งอะไรสบายเนาะ พูดถึงนะ คันนี้ยังใหม่ครับ ตัวคันนี้ก็เป็นเครื่องเบนซิน เนี่ย ลูกปืนน่าจะแตกเนาะ
ลูกปืนคลัตช์
ลูกปืนคลัตช์น่าจะแตก มันจะยากขนาดนั้นเหรอบอสสี่ ฮะ จะยากขนาดนั้นเลยเหรอ
มันยากอยู่แต่ไอ้น็อตข้างบนน่ะดิ มันไม่มีไอ้ตัวละเอียดนะ แบบคองอน่ะ เวลาเรายิง
งั้นก็ว่างมาเอาลงเด้อ พี่จะเอาเข้าอู่เด้อ ที่จริงถ้าก็อะไรก็ซีนั่งเงี้ยเนาะ อะไรนะ
บล็อก
ขึ้นไหนนะ ขึ้นไหนนะ
ลิฟต์
ขึ้นลิฟต์อะ
เออ กันลิฟต์อย่างนี้
ลิฟต์ถอดแป๊บเดียวเนาะ
ตัวปากประตูเหรอ ปากกระบะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำเอา ทำไงได้ เอาที่จริงคันนี้เราซื้อมากระบะเราอยู่ข้างล่างอะ ข้างหลังอะ ใส่กระบะก็ใส่วิ่งงานได้สบาย วิ่งใช้ได้สบายเนาะ แต่ช่วงล่างน่ะจีแล้วมันเห็นไหม ลูกมกลูกหมากอะ ฮะ คันชัก บ่ เละหมดครับพี่น้อง ดูจอตะเกะระกะ เต็มสภาพ เต็มสติมหมดแล้วครับพี่น้อง นั่นละอะไร บรรยากาศที่ร้านครับ วันที่เราจะเปิดร้านวันแรก เปิดร้านวันแรกเนาะ ลูกค้ารู้ยังสิ ฮะ วันนี้นะ เอ้า บอก เราซื้อลงราคาเท่าไหร่ 600
11 พัน
มันได้บอกไหมล่ะ เด็กน้อยนะช่าง 600 บาท
ก็เราจะไปพูดหน่อยจัง
มันลงแล้วไง เพราะว่าที่นู่นลงแล้วไง
ก็ไปเนาะ เอ้า รับซื้อเลยนะ ไม่ใช่เขาจะปิดอีกแล้วบอกเหรอ
ปิดเนาะ
ปิดเนาะ
ไม่ได้ปิด แต่เขาราคาเขาลงเฉย
ไอ้ป้าละ อันนี้อะหลวง
เอาเท่าไหร่
หลวงตุ๊กๆ เนี้ย
มันก็คีบใส่ มันคีบใส่ว่าได้คีบไอ้ตัวที่บางๆ อะสิ คีบไอ้ตัวที่นะ ไอ้รับพื้นเลย เอาไปทำอะไร
ไฟปิดไฟ
โอ้ย
ตอนนั้นปิดทุกวันอะ
มึงใส่อันเล็กนะ เอาเขี้ยวอันแบบปีกไม้ซะเด้อ ปีกอยู่เนี่ยนะมา เอาตัวเล็กๆ นะ ตัวไม้เศษอะ โอ้ ดีครับ วันนี้ลมแรงมากๆ เลยเนาะ เขาสนุกสนานกันเต็มที่ครับที่งาน เมื่อกี้ไปแล้ว คนเยอะโพด ผูกแต่แขนเอา ออกมาครับ มันครึกครื้นกับเขาไม่ได้เลย อ่ะ คลิปนี้สั้นๆ แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับ